สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Cheedy storytelling นะคะ กลับมาพบกับดาวอีกครั้งในคลิป twenty-two cards if this is your story นะคะ กับไพ่ ยี่สิบสอง ใบที่เลือกมาแล้ว และถ้านี่คือเรื่องราวของคุณ ไม่ได้ทำคลิป <laughs> twenty-two card มานานมากนะคะ หลายสัปดาห์มาก แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้อยากจะอ่านเรื่องราวบางอย่าง ข้อความบางสตอรี่นะคะ ก็เลยแบบจับไพ่มาเลย เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมีข้อความไกด์ไลน์เพิ่มเติมให้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ <coughs> โอเค โฟกัสนิดนึง อ่า วันนี้ขอดูหน่อยค่ะ ข้อความอะไร เรื่องราวประมาณไหนที่ไพ่อยากจะบอก อืม อืม <coughs> หน้าไพ่ตรงนี้ ดาวรู้สึกว่า ไม่คุณหรือเขา คนใดคนหนึ่ง กำลังโกรธ รู้สึกถึงความเคือง โกรธเคืองอีกคนมากๆ โกรธทำไมคะ อืม คุณลองฟังนะ ดาวรู้สึกว่าเดี๋ยวดาวจะอ่านไปสัก สี่ถึงห้า ไพ่นะคะ แล้วถึงจะจับได้ว่าเป็นพลังงานของคุณหรือเขา แต่คนที่โกรธตรงนี้ สาเหตุมาจาก ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ดูมั่นใจ ใช้ชีวิต ทำทุกอย่าง โดยที่ไม่สนใจ คนคนนี้เลยใช้ชีวิตได้อย่างสบายสบาย ใช้ชีวิตเหมือนกับว่า เขาไม่เคยมีตัวตน อยู่ในชีวิตเลย ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าคนอีกคนนึงไม่เคยมีตัวตน ไม่มีผลกระทบ ไม่มีผลต่อหัวใจเลยมันมีอยาก มันมีอยาก มันมีความอยากที่จะ take action อยากที่ ที่จริงอะอยากพูดคุย อยากทักทาย อยากมีส่วนสำคัญในชีวิตบ้าง แต่ดูแล้วหนทางที่จะเข้าไปทักทายเนี่ย มันดูยากแล้วก็กลัวที่จะถูกปฏิเสธมากๆเลย อ่ะ ดาวขอไกด์ว่าเป็นพลังงานของคุณนะคะ ที่สตรองได้แบบนี้ แล้วเป็นตัวเขา เขาอยากที่จะมีการติดต่อพูดคุย หรืออยากเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคุณบ้าง คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่ทุกคนอยากที่จะเข้าหา เป็นไปได้มากๆที่ตอนนี้คุณ balance ปรับพลังงานของตัวเองได้ดีมากๆ จนทำให้คุณเป็นคนที่มี energy ของความรักที่มันแผ่ขยายออกไปแล้ว เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับพลังงานนั้น แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นคนสำคัญ อยากเป็นคนที่มีบทบาทในความคิดความรู้สึกของคุณบ้าง อืม ชีวิตของเขาตอนนี้เขามีภาระมีปัญหาบางอย่างที่เขากำลังแบกไว้นะคะ เขาบอกว่า <coughs> ความคิดในหัวเขาเนี่ยมันแทบจะระเบิดแล้ว เขาเหนื่อยจังเลย เขาเหนื่อยกับชีวิตเขาจังเลยช่วงเนี้ย ชีวิตเขาไม่มีความสุขเลย สิ่งที่เขาเอาพลังงานไปทุ่มเทช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเงิน โอกาสที่เขาได้รับที่เขาคิดว่า ถ้าเขาเอาแรงเอาใจไปลงกับตรงนั้น แล้วมันจะได้สิ่งที่เติมเต็มเขาได้สุดๆ ชีวิตเขา up skill upgrade เลย โห แล้วมันจะเติมเต็ม powerful ในตัวเขาสุดๆ พอลองทำทำไปแล้วมันดันไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิด ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด มันได้อะไรกลับมานะ แต่ไม่มากอย่างที่คิด แล้วมันก็ทำให้ชีวิตเขาวุ่นวายแล้วก็ปวดหัวมาก เขาไม่มีความสุขกับชีวิตเลย เขาได้รับภาระ ได้รับสิ่งที่มันตกทอดมาจากสิ่งที่เขาเลือกอะสิ่งตรงนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เขาเลือกก่อนหน้านี้ มันทำให้เขาจะต้องทำงานหนักกับมันอยู่ทุกวัน จะต้องเอาแรงกายแรงใจไปใส่กับมันอยู่ทุกวันจนดาวรู้สึกถึงคำว่า workaholic อะทำงานหนักมาก ทำงานจนโทรมสภาพเขาตอนนี้คุณอาจจะ ถ้าเจออะอาจจะเห็นเขาโทรมขึ้นนะ เขาหวังว่างานที่เขาทำอ่ะ มันจะมาเติมเต็ม สิ่งที่เขาเลือกตรงนี้มันจะมาเติมเต็มให้ชีวิตเขาไม่รู้สึกขาด และเขาหวังว่า คุณก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะยินดีแล้วก็เห็นว่าเขามีสิ่งสำคัญตรงนี้ โห เขาอยากเล่าอะไรหลายๆอย่างให้คุณฟังมากๆ เขาบอกว่า ทางที่เขาเดินตอนนี้มันมันโดดเดี่ยวมาก ดาวรู้สึกว่าคนคนนี้ที่จริงอะมี meaning หรือมี message ข้อความบางอย่างที่อยากจะบอก มากกว่านี้ที่ไม่ใช่เรื่องนี้ ดาวรู้สึกว่าเขาไม่ยอมพูด เขาไม่ยอมพูด ไพ่ใบนี้เขาก็ยังไม่ยอมพูด แต่เขามีความอยากที่จะทำมากๆ ความคิดมันมากจนแทบจะผลักให้เขาไป take action อยู่แล้ว เขาจะทำอะไร อยากมาก อยากที่จะทำมาก แล้วทำอะไรอะคะ ไพ่ไม่ขึ้นเลย <laughs> อยากที่จะทำมากๆ แต่คิดเยอะ คิดเยอะมาก คนคนนี้ คิดเยอะ overthinking มาก เขาบอกว่า ถ้าความลับเนี่ย แม้แต่การอ่านไพ่ของดาวที่ดาวบอกว่า เขามีบางอย่างที่อยากจะบอกคุณที่มันเป็นสิ่งที่อยู่ภายในใจและเป็นข้อความของการที่อยากจะติดต่อและส่งข้อความนี้ถึงคุณจริงๆอ่ะ เขาไม่ยอมบอก จนถึงไพ่นะตรงเนี้ย เขาก็ยังไม่ยอมบอก เขาบอกว่า เขาขอเคลียร์ ขอปรับตัว ขอปรับ mindset ขอเคลียร์ให้มัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่งร้อย จนนับถอยหลังถึงศูนย์ก่อนว่าสิ่งที่เขาตกตะกอนได้จริงๆอะความคิดและบทสรุปอะของ ข้อความตรงเนี้ย สิ่งที่เขาอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะส่งถึงคุณอะ คำตอบมันคืออะไร เขาอาจจะดูใช้ชีวิต มุ่งไปทาง สิ่งที่เขาต้องการในชีวิต passion การทำกิจกรรมในชีวิต พบปะผู้คน เรื่องงาน เรื่องเงิน เป้าหมายในเรื่องความมั่นคงของชีวิต ครอบครัวเพื่อนฝูงทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขาไม่แสดงออกเลยคือเรื่องราว และความต้องการ เกี่ยวกับเรื่อง ของคุณและเขา แล้วเขาก็สลัดมันออกไม่ได้เลย จากความคิดความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าคุณดึงดูดเขามาก เพราะคุณ ดูเฉิดฉาย คุณดูมีเสน่ห์ต่อเขามาก คุณเหมือนอยู่ในพื้นที่ของคุณ ไม่ได้มาทอดสะพาน ไม่ได้มา ดึงความสนใจจากเขา ไม่ได้มาทำอะไรให้เขาสนใจเลย แต่คุณกลับมีแรงดึงดูดที่เยอะมากๆ เขาพยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา เขารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในกระบวนการความคิดของเขาที่เขาคิดมาตลอดระหว่างเรื่องคุณและเขา เขารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่อีกเซนส์ <laughs> และอีกเหตุการณ์หลายๆอย่างอ่ะ มันก็เป็นไกด์เป็นสัญญาณบอกเขาว่า มันมีอะไรมากกว่าที่เขาคิด เรื่องคุณและเขา ซึ่งเขาก็หาคำตอบไม่ได้ แต่ความรู้สึกมัน มันไม่ได้จบเหมือนความคิดที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันต่อไม่ได้คนนี้ มันไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ ในความคิดเป็นเหตุเป็นผลแบบนั้น แต่ความรู้สึกไม่ใช่ เขาพยายามฝืนและไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ พยายามบอกแม้กระทั่งโชคชะตาว่า สิ่งที่เขาคิด มันมีอยู่แค่ทิศทางนี้ทิศทางเดียว เขาเหมือนคนที่หลอกตัวเอง เขาไม่ยอมรับในความรู้สึก ที่มันพิเศษต่อคุณ เขาได้แต่หาคำตอบ มองไปข้างหน้า กับชีวิตตัวเอง ได้แต่หยุดพัก เรื่องนี้ เบรกเรื่องนี้ไว้ แล้วรอดูว่าความรู้สึกกับเหตุผลอะไรมันจะมากกว่ากัน สุดท้ายจริงๆแล้วเขาจะได้คำตอบ คนคนนี้จะได้คำตอบนะคะ ทุกอย่างมันจะชัดจะกระจ่างชัด ขึ้นมาต่อหน้าเขา ว่าเรื่องราวและความสงสัยระหว่างคุณและเขาที่มันแทรกเข้ามาในชีวิตของเขาในความคิดของเขาอยู่เรื่อยๆเนี่ย ที่จริงแล้วอะบทสรุป สตอรี่นี้มันคืออะไรกันแน่ โห อะไรอะ คนคนนี้คิดเยอะคิดมาก ไม่ยอมไหลไปตามอารมณ์ความรู้สึกหรือเซนส์ แล้วก็ยังคิดไม่จบ แต่โชคชะตาจะมีข้อความสำคัญที่บอกเขาในที่สุด เขาก็ต้องยอมรับว่ามันคืออะไร ขอดูหน่อยค่ะ ไกด์ไลน์ได้ไหมว่าเป็นประมาณไหน มีอะไรอยากจะบอกไหมคะ <coughs> เขา โอ้ my god <laughs> ไพ่สองถ้วย เวลาเราเจอไพ่นะ เราจะอ่านในใจ The Message เนาะ พอขึ้นมาไพ่ The Message ใบแรกดาวรู้สึกว่า อ่า ยังไงมันก็ต้องได้รู้ว่า message ข้อความเนี่ยจากจักรวาลยังไงก็ต้องส่งตรงถึงเขา ยังไงเรื่องนี้มันก็ต้องมีคำตอบ ไพ่ใบต่อมา The High Priestess จักรวาลก็ไม่ยอมแพ้นะ ที่จะส่งสัญญาณ ไม่ว่าเขาจะมีความคิดที่เป็นตรรกะเหตุผลแค่ไหน แต่ว่า The High Priestess นะคะ เซนส์สัญชาตญาณสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในใจความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ย ต่อความสัมพันธ์เนี่ย ยังไงมันก็จะไม่หยุดทำหน้าที่ตรงเนี้ย ยังไงเขาก็ต้อง เขาก็ต้องได้รับรู้แล้วมันจะเข้มข้นมากขึ้นเลย แล้วไพ่ใบสุดท้าย Two of Cups เรื่องราวระหว่างคุณและเขาเนี่ย เขาอาจจะได้รู้ว่าที่จริงแล้วอ่ะ คุณเนี่ย อาจจะมีความสำคัญถึงขั้นที่ ในอนาคตอาจจะมาเป็นคนรักคู่รักของเขาได้ หรือเป็นส่วนที่ขาดหาย หรือมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอ ที่เขาจะได้เจอโซลของเขา ได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอคนสำคัญในชีวิต ใน feel ของ partner soul partner คู่ชีวิต คนสำคัญในชีวิต ซึ่งคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ยากมากๆในความสัมพันธ์ เขาไม่ยอมรับที่จะเปิดใจรับในเรื่องของความสัมพันธ์ และยังไงเขาก็ต้องรู้อยู่แก่ใจและจะได้รับพลังงาน energy นี้ทั้งหมดว่าคุณคือคนสำคัญและเป็นโอกาสสำคัญเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องยอมรับและเปิดใจเพื่อที่จะมอง <laughs> ให้มันถูกต้องอะทำไมดาใช้คำว่ามองให้มันถูกต้องคือ เขาเป็นคนที่ control ทุกอย่าง ถ้าเขาคิดว่าสิ่งนี้เป็น way นี้มันเขาจะพยายามทำให้ทุกอย่างเป็นในสิ่งที่เขาคิด แต่ในเรื่องของบางบางอย่างที่เป็นเรื่องของโชคชะตา เขาจะต้องมองแบบที่ ไม่บงการแบบ อ่า มันเรียกว่าอะไร เขาจะต้องมองตามความจริงอะที่มันจะเป็น ถ้าคุณจะต้องมามาอยู่ในชีวิตของเขาจะต้องถึงเวลาที่ได้มาเรียนรู้กันอะเขาก็ควรที่จะเปิดใจ และมองความสัมพันธ์นี้ในด้านที่ดีได้แล้ว ยอมรับได้แล้วว่าความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่อง คุณเป็นโอกาสสำคัญในชีวิตเขา อืม ใจดำจังเลยพ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ ทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับคุณ ทุกคนมีโอกาสในการตัดสินใจแล้วก็เลือกเส้นทางชีวิตนะคะ นอกจากโชคชะตาจะนำพามาให้เจอเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นกรรมการกระทำระหว่างคุณและเขาระหว่างคุณและสิ่งรอบตัวจะส่งผลทำให้สิ่งต่างๆดำเนินไปในทิศทางไหนขึ้นอยู่กับคุณนะคะ โอเค ประมาณนี้วันนี้สนุกมากเลย เออแปลกไปจากที่เคยอ่านนะคะ พลังงานเขาก็ดื้อมากๆนะคะ โอเค เอาใจช่วยนะคะ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเวไหนนะคะ ก็เดี๋ยวพบกับดาวได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นคลิปประมาณไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อยากได้ประมาณไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะ แล้วเจอกันนะคะอ้อดาวขออนุญาตเอ่อ โฆษณา เรียกว่าโฆษณาไหม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> คือเดือนหน้าเดือนมิถุนายนนะคะ ดาวจะเริ่มเปิดดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ฝากติดตาม ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวดาวจะมามีแบบมาโพสต์บอกจริงจัง หรือว่าทำคลิปมาบอกนะคะ ก็ใครที่สนใจก็ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ